โอมชานติ วันนี้วันที่ 3 เดือนมีนาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
We shall listen in the
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน บาบามาที่จะทำให้ลูกๆนั้นเป็นไวยชนะที่แท้จริง
Baba, you
ลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะถูกย้าย
are
เดี๋ยวนี้ลูกกำลังจะถูกย้าย และกำลังจะถูกเปลี่ยนจากน่าเกลียดให้เป็นสวยงาม
change. Baba is now
เดี๋ยวนี้บาบากำลังจะย้ายเรา
and
และก็เปลี่ยนเราจากน่าเกลียดเป็นสวยงาม
the question,
คำถามของเมรีในวันนี้
what
อะไรคือสมญาของ
those
ผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกๆคน
fulfill which desire?
แล้วความปรารถนาอะไรที่ลูกจะต้องเติมเต็ม คำตอบ
Answer. The title of those who fulfill everyone's
สมญาของผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกคนก็คือกัมดีนู ลูกของแม่ของโลก
children of world, the
คนผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกๆคน
fulfill
ทุกคนปรารถนาที่จะได้รับการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต
everyone's and liberation in life.
เพราะฉะนั้นลูกๆของแม่ของโลก และพ่อของโลก
Father
จะต้องโชว์
continue
หนทางไปสู่การหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต
everyone and
ให้กับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
is your
นี่คือธุรกิจของลูก
in the essence
ในสาระของคุณธรรม
today's
ในวันนี้
the first
จุดแรกบาบาได้พูดว่า
make full effort
จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะได้รับการบูชาอย่าได้ปล่อยให้ตัวลูกเองได้รับการบูชา
not should not ask anyone,
เรานั้นไม่ควรที่จะให้ใครมาบูชาเรา
allow yourself
อย่าได้ปล่อยตัวเองให้คนอื่นมาบูชาเราเมื่อเรานั้นดวงวิญญาณและร่างกายเท่านั้น
soul body pure,
บริสุทธิ์ทั้งสอง
you be worthy.
ลูกก็จะมีค่าที่จะได้รับการบูชา
Second,
จุดที่สอง
become
จงมาเป็นผู้ที่รู้คิดและฉลาด
clever,
และทำงานรับใช้ในขณะที่มีความรู้สึกให้คุณประโยชน์
become a true
จงมาเป็นไวยชนะที่แท้จริงด้วยคุณธรรมที่สูงส่ง
Bap
พรของบัพดาในวันนี้
today is
ขอให้ลูกนั้นเป็นเกราะกันมายา
and
และด้วยความรักของพระเจ้า ให้โบยบินขึ้นไปเหนือ
full
การดึงต่างๆของโลก
may
ขอให้ลูกนั้นเป็นเกราะกันมายาและด้วยความรักของพระเจ้าจงโบยบินขึ้นไปเหนือการดึงต่างๆของโลก
God
ความรักของพระเจ้านั้นคือวิธีซึ่งลูกสามารถที่จะโบยบินขึ้นไปข้างบน
of the earth.
จากการดึงของโลกต่างๆได้ผู้ที่อยู่เหนือ
Those beyond earth,
การดึงของโลกต่างๆนั่นก็คืออยู่เหนือ
beyond body
แรงดึงดูดของสำนึกร่างต่างๆ
pulled by
ไม่สามารถที่จะถูกดึงไปโดยมายาได้
attractive
ไม่ว่า
Maya's form
รูปแบบของมายานั้นจะมีเสน่ห์มากมายอย่างไร
not reach
แรงดึงดูดนั้นไม่สามารถไปถึง
flying stage.
ลูก ผู้ที่อยู่ในสภาพที่โบยบินได้
On the earth
ดังเช่นที่จรวดนั้นขึ้นไปเหนือโลกหรือ
way, you also
แรงโน้มถ่วงของโลกในทำนองเดียวกันลูกก็ยังจะต้องขึ้นไปอยู่เหนือนั้น
attached.
หนทางที่จะทำเช่นนี้ก็คือการมาเป็นผู้ที่ละวางและหลอมเข้าไปในความรักกับพ่อคนเดียวโดยการทำเช่นนี้ลูกก็จะมาเป็นเกราะกันมายาได้
Slogan is
คติพจน์ในวันนี้จงทำ state หรือสภาพของลูกให้เต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถเขย่าได้ จงทำ state ของลูกให้เต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถเขย่าได้อัตค่ะโอมชานติ